ค่ะพบกับรายการเติมฝันวันศุกร์ค่ะ มีเฉพาะวันศุกร์ค่ะสาธุ
ลงนี่เลยพี่ นะครับ นะครับ
นี่ใต้บ้านเนี่ยเมื่อคืน
เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับเรือลำเขียวเลยครับ นะครับ
ที่รถบนหลังคาวันนี้
ครับ
เอาของลงมาหมดเลยเนาะ
ครับ
ขอบคุณโซเฟอร์เด้อ มีเด็กอาชีวะต้องมาเจริญธรรมลูก
ครับ
เจริญธรรมค่ะ ตรงนี้เป็น
วันนี้วิธีการ กำจัดขยะของเราก็คือเราจะใช้แบบเรียบง่ายที่สุด นะจะมีอุปกรณ์คือแกลบดำมี พายข้าว แล้วก็มีขยะเปียกแล้วก็ขยะแห้งเรากำหนดไว้4จุดจุดละกลุ่ม แล้วก็จะมีแมสใส่กันไอ้นี่เข้าจมูกเข้าตา ไปเข้าจมูกแล้วก็มีถุงมือใส่กันมือครูดำนะ แล้วจะล้างยาก ถ้าเกิดใครทำแกลบดำที่จะขุดแกลบดำก็ใช้ถุงมือที่ใส่อยู่นะ แต่นี้ขั้นตอนแรกที่จะทำก็คือเราจะครูกลุ่มแรกจะไปไกลสุดเลยคือไปเกลี่ยขยะให้มันอยู่กับพื้นแล้วก็เอาขยะ เปียกเทลงไปแล้วก็เกลี่ย พอเกลี่ยเสร็จแล้วก็จะมีแบ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นชุดอีกชุดหนึ่งก็คือขนแกลบดำ ขึ้นไปเทแล้วก็เกลี่ยข้างบน แล้วอีกชุดหนึ่งก็พอทำแกลบดำเสร็จแล้วก็เอาฟางข้างบนน่ะเอามาทับอีกที ทำไมเราใช้แกลบดำเพราะแกลบดำเนี่ยมันมีเป็นด่าง ความจริงก็ต้องให้ถูกน้ำด่างมาแล้วก็ มันไปมีคาร์บอน มันดูดกลิ่นมันจะไม่เหม็นนะ แต่เมื่อไม่เหม็นปุ๊บเนี่ยแล้วคาร์บอนเนี่ยมันจะตรึงไนโตรเจนบนอากาศ ขึ้นมาแล้วเพื่อเจริญเติบโตเร็วจะมีถังอยู่3ใบเคยเห็นไหม เคยทำไหม ถังโล่งๆเนี่ยจะเป็นถังที่ ใส่ เราจะต้องครูจะต้องขุดดินให้มิดตรงนี้ แล้วเอาขยะใส่แล้วตรงกลาง ช่อง แล้วก็ที่มีถังเล็กข้างในเพราะว่าให้ออกซิเจนเนี่ยมันอยู่ข้างในวนเวียนอยู่ข้างในเพื่อขย่อยขยะได้เร็ว แล้วจะไม่มีกลิ่น แล้วผลปรากฏว่าเราจะให้เทียบดูระหว่างขยะที่วางบนพื้นดินใครไอ้นี่ตอนเนี้ยต้นไม้นะเจริญเติบโตมากกว่ากันซึ่งเราทำไปแล้ว5 เดือน ครูก็จะได้เห็นผลปรากฏการณ์นั้นนะ เพราะฉะนั้นมันจะมีหนึ่งก็คือหน้าที่ของครูคนหนึ่ง ไปเกลี่ยขยะ สอง ขนแกลบ
กลุ่มที่สองขนแกลบ
แล้วก็ขนคายข้าวคายข้าวเนี่ยกลุ่มละประมาณกี่ถุงเนี่ยบอสทั้งหมดกี่ถุง10ใช่ไหม
10ครับ
10ก็มาได้อย่างมากก็3ถุง3ก็กลุ่มที่เอาฟางเกลี่ยข้างบน เราใช้เวลาไม่เกิน10 นาที พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วแบ่งกลุ่มเชิญปฏิบัติหน้าที่ นี่เทหมดเลยเทหมดเลย อันนี้ก็ไอ้หลุมรักโลกนี่ก็ไว้เทใส่นั่นด้วย
โยนลง นะครับพอครับ
อย่าไม้ครับคุณครูก็แกบดำ
แล้วขยะใส่ครับ
กบ แกบดำกบเลย
ครับ
แกบดำกบเลย แล้วครูที่ว่างอยู่ถังที่เป็นขยะเปียกครูเอาไปล้างน้ำที่ผมซักฟอกอยู่ข้างๆน่ะ
แล้วก็ ล้างตรงนู้นครับ แล้วก็เกลี่ยดินใส่ข้างๆ
เทที่เตี้ยจะไปเทสูงเดี๋ยวฝุ่นมาเข้าตา
เทแล้วก็เกลี่ยเกลี่ย
เดี๋ยวไปสอนเด็กเทเด็กฝุ่นก็เทไปทับให้หนาเลยเทให้หนาเลยเทให้หนาเลย ที่แกบดำไม่ลงอ่ะ เทที่แกบดำไม่ลงอ่ะ
ค่ะ
เทไปเทไปเทให้ทั่วเลยเทให้ทั่วเลย เทอีกเรียกันเทไปอีกเทด้านนี้อีก เทเลย นะเทนะครูมาเทด้านนี้อีกเนี่ย
เดี๋ยวเราใจเย็นๆนะคะ
เอาฟัง เทมาถึงนี่เลย แกบดำยังไม่พอแกบดำอ่ะเอาไปอีก ครูเกียร์แกบไอ้ไข่ข้าวให้เสมอกัน ไปเทด้านนู้นให้พอละตอนนี้แกบดำกลบให้หมด เทหนาเลย
แล้วก็แกบดิบ
เทที่เตี้ยเดี๋ยวฝุ่นมาเข้าจมูกเข้าตา ขยับเข้าไปแล้วให้นั่น เอาเทเลยเทเลย มาเลย มาด้านนี้เลย เอาเทเลย
ลายนี่
เอาแผนกฟางแผนกฟางกลบเลยที่นั่นแล้ว
เสร็จแล้วก็ฟาง
กลับดำศพแล้วสต็อป เอามาดูผลงานตัวเอง ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วเร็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 วถ่ายรูปถ่ายรูปทิ้งไว้1 เดือนแล้วปลูกได้เลยเพื่อจะงอกงามเร็ว คราวนี้ มีอะไรสงสัยถามไหม
ครู ดี ไม่มี อบายมุข ครูดีครูดีครู ดี ครูดี ไม่มี อบาย
ทิ้งไว้1 เดือนแล้วปลูกได้เลยเพื่อจะงอกงามเร็ว คราวนี้ มีอะไรสงสัยถามไหม ฮะ
เป็นเซตกี่ชั้นคะ
มี
คืออะไรนะ
กี่ชุดคะกี่สาม
ต้องทำทั้งหมดกี่ชั้นต้องทำกี่ชั้น
กี่ชั้นนะคะเมื่อกี้นี่เมื่อกี้
อ๋อก็ถ้ามีขยะแกบดำฟางก็ใช้ได้แต่แกบถ้ามีคายข้าวก็ใส่คายข้าวข้างบนแค่นั้นก็จบ แค่นี้เท่านั้น แค่นี้คือสำเร็จเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรมันอีกเข้าใจไหมไว้เดือนหนึ่งปลูกได้เลย
เดี๋ยวมาใหม่นะคะครูอ้อยอีกเดือนหนึ่ง
ตกลงคราวนี้คุณครูหันหน้าไปทางโน้น แล้วเดี๋ยวครูขยับตัวนิดนึง
ทึ่งตะลึงซาบซึ้งจับใจ
แต่
ดูที่ไหน
ฟักทองเนี่ยมันขึ้นเอง มะละกอนี่ขึ้นเองจากเศษขยะ มะเขือเทศด้านนู้นขึ้นเอง ขึ้นเองหมดเลย ผักปลังเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรมากก็งามสังเกตไหมครูดูจะมีแมลงอะไรมาดูสิ มีแมลงอะไรเกิดขึ้น ครูดูที่แมลงอะไร
แมลงวันทอง
ไม่ใช่ ดูดิ มันจะมีแมลงวันลาย แมลงวันลายรู้จักไหม แมลงวันลายเป็นแมลงวันที่ไม่ก่อกวนกับคนแต่ว่าแมลงวันรักษาสิ่งแวดล้อมมันจะมีหนอนแมลงวันลายกินขยะ หนอนเนี่ยเขาเอาไปขาย ไปเลี้ยงสัตว์เจริญเติบโตเร็ว เขาเรียกเลี้ยงแมลงวันลายนี่เขาเป็นธุรกิจเลย ทำแบบนี้เลยใช่ไหม มันชอบกินขยะแล้วโดยเฉพาะผักผลไม้มันจะกินอย่างรวดเร็ว
พอหนอนเขาก็ไปให้ไก่กิน
ใช่หนอนให้ไก่กิน แล้วเขาก็ทำประโยชน์ต่อสังคมทีนี้เขาทำกันเยอะมาก นี่คือเราทำแมลงวันลายแบบธรรมชาติรักษาสิ่งแวดล้อมครูสังเกตจะไม่มีกลิ่นเลย ขยะนี้ไม่มีกลิ่นเลยเนี่ยเราเทไว้เต็มพื้นที่นั่นแหละแล้วมันจะงามไหมล่ะ ใบสีเป็นไงบ้างเนี่ย เราไม่ได้ฉีดฮอร์โมนอะไรเลยเนี่ย ครูเห็นว่าใบมันสีเขียวปั้นเลยใช่ไหม อันนี้คือผลผลิตจากขยะที่ทำเราไม่ต้องมี NPK ไม่ต้องมีสูตรทั้งสิ้นแต่สูตรคืออาหารของคนมันครบทุกอย่างอยู่แล้ว ไม่ต้องไปเรียนสูตร NPK ปวดหัวเสียเวลา อย่างนี้งานเลยอ้าวตกลงเข้าใจแล้วเดินกลับ
กลับทางเดิมเหรอคะ
กลับทางนี้ ตัวกูเที่ยวแล้วลงมา เดินมาด้านนี้ อ้าวครูมานี้ก่อน มาใกล้ๆเนี่ย ยืนแถวนี้ก่อน
เชิญค่ะ
เป็นน้ำสปริงเกอร์อยู่ข้างบนหลังคาเพื่อให้เย็นอาตมาพักอยู่ที่นี่ ชื่อฟ้าไทยเลย อันนี้เราทำไปประมาณ5 เดือน ตั้งแต่ปลายมกราจนถึงมิถุนายน มะละกอเราออกลูกเยอะละและกล้วยก็ออกเครือกล้วยปกติ8 เดือนมันจะออกลูก นะอันนี้มันออกผลละ เราเพราะว่าที่ออกผลเร็วเพราะเรามีถังรักโลกอยู่ใกล้ ใส่ขยะอยู่ใกล้เนี่ยมันจะมีน่าเจริญเติบโตและออกเครือนะ มะละกอก็ออก แล้วก็มีแกลบข้างบน ข้างในเนี่ยจะมีผึ้งเยอะ ผึ้งทำมาหากินแถวนี้เยอะแล้วก็มีแมลงวันลายอยู่ในนี้นะ แล้วอันนี้เป็นไอ้ไผ่หวานที่ปลูกไว้แต่ด้านนู้นจะออกหน่อหมดละด้านนู้นออกหน่อหมดนะ กล้วยก็ออกเครือมะละกอก็ออกภายในเวลา5 เดือนเนี่ยผลผลิตก็ได้หมด เป็นเราที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าจะมีออกซิเจนเข้าไปในน้ำการให้น้ำต้นไม้ต้องมีออกซิเจนเข้าไปด้วย ถ้าใส่ปุ๋ยปุ๊บเราก็ใช้ใส่ปุ๋ยลงในน้ำเลย นะ สังเกตว่าที่มีถังรักโลกเนี่ยจะออกเครือกล้วยเนี่ยที่หัวท่านเนี่ยจะออกเครือละ ตรงโน้นก็ออกเครือแต่เครือเล็กนะ แล้วก็จะออกเครือละนะ แล้วเราก็ปลูกไอ้เนี่ย เตยไว้อะไรไว้เนี่ยงามแล้วก็ปลูกผักตบชวาไว้เพื่อให้เป็นปุ๋ยพอมันโตปุ๊บเราก็เอาขึ้นเลย เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยแล้วก็ผักพายแล้วก็ปลูกไว้ก็งามผักพายคู่กับผักตบชวาจะงามมาก แล้วก็มีแห้วอยู่ด้านโน้น แห้วด้านโน้นก็จะงามมากแล้วปลูกแห้วไว้นะ กล้วยก็จะงามนะ แล้วผลผลิตเนี่ยจากได้ใบตองเนี่ยเราเขาซื้อโลละ40 บาท เราสามารถเป็นผลผลิตขายได้ทันทีแวดวงเนี้ยเดือนได้เป็นหมื่น สบายๆแค่ที่แค่นี้ รายได้เป็นหมื่นสบายมากนะ เพราะว่าตลาดต้องการเพราะไร้สารพิษด้วยเป็นอินทรีย์ 100% นะ ไม่มีข้อที่จะมี ครูต้องใส่ถามตรงไหนแล้วเวลาให้น้ำเนี่ยด้านโน้นเราก็ใช้ต่อน้ำตรงนี้ไปโน่น ไปโน่นเป็นคลองไส้ไก่ไปโน่นเลย แล้วน้ำก็จะวิ่งไปเงี้ยให้น้ำมันซึมเข้าไปเอง แล้วก็เราไม่ต้องดูแลมันมากนะคือทำเสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรต่อ นะแค่นั้น ชีวิตไม่ต้องลำบากไปทำเกษตรกรรมนะไม่ต้องลำบากลำบนแล้วก็อยู่สบายๆวันนี้จะพาครูขึ้นไปดูที่เรือ อลังการไหม นะ แล้วก็ที่นอนก็อยู่แถวนี้แค่นี้แหละไม่มีอะไรบ้างเป็นพระอโศกจน นะ ครูเปิดพัดลม พักผ่อน ที่ล้างหน้าล้างมือเสร็จเรียบร้อยนะข้างหลังเนี่ยจะเห็นมะละกอเห็นต้นกล้วยนี้หมด รอบนี้หมดนะครูอยากมาอยู่ก็ได้มาบวชมานะได้เลย ยินดีต้อนรับ ปลูกต้นกล้วยตั้งแต่เนี้ยกุมภาพันธ์ ปลายมกรา แค่นี้เราปลูกไว้ก็โตขึ้นตอนนี้เพลี้ยมันกิน กล้วยปลูกเริ่มต้นแต่เล็กๆนะที่ครูเห็นโตเป็นลูกนะ เห็ดก็ขึ้น ครูก็สามารถมีเห็ดได้เนี่ยมันจะเป็นสภาพแบบนี้ แต่ก็อาตมาค่อยออกแบบ location แบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้คนมาดูหรือเกษตรมาดูแลเกษตรกรด้วยวันอาทิตย์พรุ่งนี้ครูจะไปดูให้เขามาดูว่าการทำกสิกรรมไม่ยาก อย่าไปทำไม่ยากอย่าไปหาปุ๋ยเคมีอย่าไปซื้อปุ๋ย หลอกปุ๋ยที่บ้านลาดที่ผลิตก็ไม่ต้องไปซื้อ ที่บ้านคุณมีขยะป่ะ น้ำปัสสาวะคุณมีไหม ส้วมคุณมีไหม ส้วมที่นี่เราลงไปที่คลองไส้ไก่นั่นเนี่ย แล้วอาตมาก็ซักผ้าด้วยน้ำยาที่เราผลิตเองเนี่ย แล้วก็เทลงไปในนี้แล้วก็ลงไปที่โน้น วันบำบัดเองมันก็ออกไปเองแล้วมันก็งามหมดทุกอย่าง โดยที่ใครไม่รู้ว่าน้ำส้วมมาลงไปครูก็ไม่รู้ไม่บอกก็ไม่รู้ใช่ไหม จริงไม่จริง เรื่องอะไรจะไปบอก ก็เขารังเกียจใช่ไหมก็เขากินไส้เข็ดนะเพราะจีนก็ใช้ขี้นั้นแหละ ทางประเทศจีนอ่ะจริงไม่จริงจริง แล้วก็ทำเนี่ยส้วมทั้งหมดเนี่ยก็ส่งนี้หมด น้ำนี่ลงไปเนี่ยก็ลงนี่หมดเลย ลงกับต้นไม้หมดไม่เสียแม้แต่ด้านนี้เรา สูบน้ำลงด้านนี้ใช่ไหมจะมีคลองอยู่ข้างๆแล้วก็สูบน้ำจากคลองที่น้ำที่มันไหลลงไปสูบกลับมาด้านนี้อีกทีนึง โดยมีเครื่องปั๊มน้ำเนี่ยเรามีไฟฟ้าสูบอยู่นี่แต่ทำให้สวยก็ได้คุณจะปลูกดอกไม้ต้นไม้ให้สวยไงก็ได้โดยมีผลผลิตอย่างนี้ก็ทำได้หมด ใช่ไหมใครมาดูก็ครูก็อธิบายได้หมด บ้านพระครูทำก่อนเลย นะทำบ้านพระครูให้สวยงามใครก็อยากทำบ้านพระครูเขาทำไม่ยาก แต่เกษตรกรทุกวันนี้ทำให้มันยาก
ค่ะฐานนี้นะคะของบ้านด้าเราก็คือฐาน ซุปฟักทองกับซุปผักรวม ซุปฟักทองนะคะ กับซุปผักรวมจะให้สองอย่างเลยนะคะ ค่ะ มีอาจารย์ท่านใดเคยทำซุปฟักทองมาก่อนไหมคะ ไม่เคยนะคะค่ะ อันแรกก็คือซุปฟักทองก่อนนะคะ ค่ะ เราก็ปั่นใส่เกลือและพริกไทยแค่นั้นละค่ะ ก็ดื่มได้ ความข้นความอะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบนะคะลองเลยค่ะ ใช่ค่ะ ให้สุกค่ะ แล้วเอามาปั่นแค่นั้นละค่ะ เครื่องปรุงก็มีแต่เกลือกับพริกไทย เดี๋ยวจะลองปั่นให้อาจารย์ชิมเนาะยังฟักทอง1ส่วนน้ำก็จะ2ส่วนอย่างนี้ค่ะ
1 ต่อ 2
ค่ะ1 ต่อ 2ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ ไอตอนจะปั่นค่ะ เราค่อยใส่เกลือ กับใช่ค่ะ ลูกเหลืองๆนี่คืออันนี้คือฟักทองนะคะไอเนี้ยคือกล้วยนะคะคือกล้วยนี้เราต้มให้สุกนะคะมันจะรสชาติดีกล้วยนะคะถ้าต้มไม่สุกนี่มันจะรสชาติมันจะไปอีกอย่างหนึ่งเม็ดฟักทองนะคะนี่คือปกติมันจะแข็งใช่ไหมคะ ใช่ค่ะเราจะปั่นทั้งเปลือกทั้งเม็ดฟักทองข้างในนะคะเราต้มให้สุกเราจะแยกจากตรงนี้ก่อนเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะแข็งอันนี้เราปั่นสัก2 รอบค่ะอาจารย์จริงๆเปลือกก็ใช้ได้นะคะอันนี้คือสาธิตเอาเปลือกออก อาจารย์จะลองไหมคะ อาจารย์จะลองไหมคะลองได้นะค่ะตักเองปั่นเองเลยค่ะจะได้ค่ะอาจารย์ลองเลยค่ะ ตักได้เลยค่ะ
สะดวกไหม
สะดวกไหมคะโอเคค่ะ
จะได้สะดวกขึ้น แนะนำได้เลยนะคะ
ค่ะอาจารย์ตักเลยค่ะค่ะตักเลยค่ะเนื้อครึ่งต่อครึ่งก็ได้ค่ะค่ะใส่เลย
เอาน้ำไปด้วย
ค่ะใส่เลยทั้งน้ำทั้งเนื้อค่ะ ค่ะใส่ไปเลยไม่ใส่ประมาณนี้เลยค่ะค่ะจะได้โถหนึ่งพอดี ค่ะ ค่ะ ใส่เลยค่ะอาจารย์ใส่ไปหมดเลยค่ะค่ะค่ะได้ประมาณนี้ก็ได้อาจารย์ลอง อาจารย์ก็ใส่เกลือไปหน่อยนึงค่ะเพื่อปรุงรส
เกลือนี่คือเกลือธรรมดาไม่ต้องไอโอดีนนะคะ
ค่ะเกลือธรรมดาค่ะใช่ค่ะค่ะได้ค่ะพอ ใส่พริกไทยนิดนึง ใช่ค่ะถ้าเราค่ะใช่ถ้าชอบได้ค่ะได้แต่ใส่เลยค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ <laughs> พริกไทยเติมได้ค่ะอาจารย์ใส่นี่เลยค่ะ
มีใครชอบกินพริกไทยเยอะไหมพี่ใส่ให้เยอะ
ค่ะ ค่ะก็เติมได้ค่ะเติมทีหลังได้นะคะพริกไทยอะไรนี้เติมทีหลังได้ ค่ะ มันเป็น ค่ะอาจารย์กดตัวนี้ จะปล่อยเลยค่ะทีนี้โอเค เดี๋ยวอาจารย์ชิมได้นะคะทีนี้ลองชิมนะคะ หลุมมันจะสร้างภูมิต้านทานค่ะเหมือนมีโรงพยาบาลอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ตำลึงนะคะเราก็ใส่ค่ะอันนี้ตำลึง
ตำลึงตัวเมีย
ค่ะอันนี้ผักโขม ผักโขมค่ะผักโขมค่ะอันนี้คือไอโกศลกระบวยทองถ้าจำไม่ผิดนะคะ ค่ะอันนี้ก็คือชยา ชยานี้คะน้าแม็ก
คะน้าเม็กซิโก
ค่ะใช่ค่ะคะน้าอันนี้คืออ่อมแซบชยานี่เขาบอกว่ามันจะลดเบาหวานด้วยนะคะ อันนี้อ่อมแซบนะคะอ่อมแซบอันนี้คือผักหวานบ้านหวานป่ารวมเลยค่ะอาจารย์ค่ะอันนี้คือเนี่ยเรามีเยอะผักต้นหอมนี้เราก็ใส่ได้ผักชีค่ะต้นหอมผักชีใบมะรุมผักปังเนี่ยเราจะรวมให้ค่ะอันนี้รากค่ะ
รากผักชี
รากผักชีเราแยกออกได้ค่ะนี่ค่ะ ทีนี้ เราปั่นนะคะปั่นก็มาใส่น้ำค่ะใส่น้ำก็ปั่น อันนี้เราก็ฟักทองที่เราปั่นไว้แล้วเราก็เพิ่มสักเกือบ2 กระบวยค่ะอันนี้ก็คือเม็ดฟักทองนะคะค่ะใช่ค่ะนี่เราก็เอาน้ำปั่นค่ะ คือสูตรเนี้ย ต้มสุกเดือดอย่างเงี้ยค่ะก็ปั่นแล้วก็พร้อมดื่มเลยไม่ต้องไป ตั้งไฟตั้งเตาอะไรอีกค่ะมันจะง่ายนะคะ ค่ะก็ใส่เกลือประมาณนี้ค่ะชอบนัวหรือว่าชอบจืดๆคะ คุณรู้ชอบนัวหน่อยนะคะก็พริกไทยหน่อยนึง ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวกลัวร้อนค่ะ ชอบหวานไหมคะชอบออกหวานหน่อยไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวอันนี้หน่อยนึง เดี๋ยวปั่นคุณรู้ชอบหวานก็ใส่เดี๋ยวใส่ในเพิ่มให้หน่อยนึง แค่นี้แหละค่ะหลักการก็คือต้มให้สุกแค่นั้นแล้วก็ปั่นรวมกันค่ะเกลือกับพริกไทยแค่นั้นค่ะความหวานก็คือกล้วย ค่ะ
กล้วยสุก
กล้วยสุกค่ะใช่ค่ะค่ะ ค่ะมีท่านใด
เอาขอบคุณก่อนค่ะเดี๋ยวจะไปฐานใหม่แล้วค่ะ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะค่ะ
เอาเชิญทางก็ได้หนูก็ได้
มีอะไรสงสัยไหมคะถามได้นะคะ
ครับในนามกลุ่มสีเหลืองนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณคณะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
วิทยากรครับที่ให้ความรู้นะครับ
ค่ะ
เรื่องของการปั่น
ค่ะค่ะ
เรื่องของการทำอาหารนะครับ ที่มันสร้างโภชนาการให้แก่เรานะครับ แล้วก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อสุขภาพนะครับก็ได้ประโยชน์ไม่เบียดเบียนสัตว์ด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็ขอขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสำหรับความรัก10มิตินะคะ ความรักที่ อ่านแล้วนะคะ ชื่นชอบคือความรักมิติที่3ค่ะญาตินิยมค่ะ คือการทำสิ่งใดก็ตามนะคะที่เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะในเชื้อสายเผ่าพันธุ์นะคะตระกูลของตนเองนะคะโดยใช้ความรักความลำเอียงความหลงไหลนะคะโดยไม่เผื่อแผ่ประโยชน์ให้ผู้อื่นนะคะซึ่งในความเป็นจริงนะคะ เรานะคะไม่ควรนะคะเห็นแก่ประโยชน์แก่พรรคพวกญาติมิตรศิษย์สหายนะคะควรยึดประโยชน์สูงสุดนะคะที่ สามารถนำมาพัฒนา ในทุกๆด้านต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
สิ่งที่ประทับใจในแต่ละฐานนะคะประทับใจที่สุดเลยก็จะเป็นการทำปุ๋ยอะค่ะเช่นเดียวกับหลายๆท่านคุณครูที่นี่นะคะเพราะว่าที่โรงเรียนก็มี มีเศษผักอาหารกลางวันเหลือเยอะอะค่ะก็เลยอยากจะนำไปทำปุ๋ยหมักที่โรงเรียนนะคะจะนำความรู้ที่ได้ไปนะคะ
นะอันนี้ก็เป็นวิทยาศาสตร์เล็กๆที่ครูจะต้องเข้าใจนะลำไส้ครูก็ยาวไม่ใช่สั้นๆเหมือนกับพวกสัตว์กินเนื้อที่มันกินเนื้อเข้าไปมันต้องรีบถ่ายออก นะพวกสัตว์กินเนื้อลำไส้มัน3ฟุตเนี่ยแต่ครูนี่ลำไส้16ฟุตอะนะมันต้องใช้เวลาในการย่อยฟันของครูก็ไม่ใช่มีเขี้ยวเหมือนกับเสือสิงโตใช่ไหมฟันของครูเนี่ยไว้กัดผักบุ้ง ไว้กินถั่วงอกไว้บดข้าว บอกถึง ความเป็นตัวของเราเองนั่นแหละว่าเราคืออะไรกันแน่นะบางทีอาตมาเกรงใจคนที่เป็นระดับครูเนาะไอเราก็คนบ้านนอกใช่ไหมนะแล้ววันนี้ต้องมาสอนสังฆราชเนี่ยนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสอบก็ไม่รู้เนาะ เมื่อกี้ยังลุ้นครูสตูลนี่อยู่เลยนะ จะต้องสรุปแล้วอ่าน ตัวสะแก้ว
สวัสดีนะคะ ชื่อนางสาวนมลสังปานค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังผักแว่นค่ะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต2นะคะ มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราอยู่ที่ฐานแยกขยะนะคะ ก็ขยะนะคะแบ่งหลักๆออกเป็น2ประเภทนะคะ ก็เป็นขยะเปียกและขยะแห้งนะคะ แล้วก็ยังสามารถ2ชนิดนี้ค่ะ สามารถแบ่งมาได้เป็นอีก7ประเภทด้วยกันนะคะ ก็จะมีนะคะที่แบ่งหลักๆเลยนะคะ ก็ทางนี้เลยค่ะก็จะมีกระดาษนะคะ จะมีกระดาษแล้วก็พลาสติก แล้วก็ภาชนะพลาสติก แล้วก็จะเป็นขวดแก้วค่ะ แล้วก็โลหะ ส่วนโลหะนี่เราจะแบ่งหลายชนิดนะคะ เพราะสามารถแบ่งออกได้ไปอีกขายได้แต่ละราคาค่ะ แล้วก็จะมีขยะทิ้งค่ะ แล้วก็ขยะสดนะคะ ส่วนขยะสดนี่จะแบ่งเป็นขยะสดที่เป็นเศษอาหารนะคะ ที่เราสามารถจะแยกน้ำกับกากอะค่ะ แล้วสามารถนำไปทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ได้อีกค่ะนะคะ เพื่อลดความ สกปรกของขยะนะคะ และต่อง่ายต่อการจัดการขยะค่ะ ซึ่งเนี้ยค่ะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราสามารถเอาไปต่อยอดที่โรงเรียนนะคะ โดยเริ่มต้นจากตัวเราเองนะคะ คือผู้อำนวยการหรือเริ่มทำจากที่บ้านค่ะ แล้วก็ไปต่อยอดให้กับคุณครูนะคะ แล้วก็เด็กๆที่โรงเรียนค่ะ เพื่อโรงเรียนของเราที่จะสะอาดและก็ขยะต่างๆนะคะ มีมูลค่านะคะ เหมือนที่นี่นะคะ ก็สามารถขายขยะเพื่อไปทำกิจกรรมต่างๆของชุมชนได้ค่ะ ซึ่งเชื่อว่าทางโรงเรียนเรานะคะ ทุกโรงเรียนมีขยะค่ะ และสามารถสร้างรายได้จากขยะ อย่างเช่นขวดน้ำที่นักเรียนดื่มนะคะ และไม่ว่าจะเป็นขยะต่างๆในที่โรงเรียนนะคะ หรือว่า รีไซเคิลต่างๆได้นะคะ หรือ Zero Waste นะคะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้รู้สึกยินดีมากค่ะที่มาจะได้นำความรู้ต่างๆนะคะ ไปต่อยอดให้กับตัวเองแล้วก็นักเรียนและคุณครูต่อไปค่ะ ขอขอบคุณค่ะ